นี่เราถึงแล้ว ร้านอาหาร ทำสวยมากครับขึ้น นี่ข้าวเรามาแล้วก็เป็นผัดกะเพราหมูเหมือนกันแหละไม่มีอะไร เบลกินหมดแล้วนะผมก็เกลี้ยง เดี๋ยวเราไปจ่ายตังกันแล้วก็ลงไปข้างล่างคราวนี้เราน่าจะไป ลอดถ้ำกันเลยนะ ก็น่าใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ห้าชั่วโมง อาจจะกลับตอนเย็นๆเลยนะสี่โมงห้าโมงนะที่นี่เขาจะปิดอย่างเงี้ย ค่าเข้ามาคนละสี่สิบบาทนะแต่ก็ลดไอ้ยี่สิบบาทก็ถ้ามาสองคนเนี้ยรวมรถก็ร้อยหนึ่ง ค่าข้าวเนี่ยเดี๋ยวเบลไปจ่ายอยู่ไม่รู้ว่าจานละเท่าไหร่ค่าข้าวก็คนละจานละห้าสิบบาทนะใครมาก็มาช่วยอุดหนุนอุทยานนะ